สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของตลาดในระบบเศรษฐกิจค่ะ ความสำคัญของตลาดในระบบเศรษฐกิจ คือหนึ่งนั้นจะช่วยให้ผู้ผลิตนะคะ สามารถทำการผลิตสินค้าและบริการได้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคนะคะ 2 คือ ช่วยให้ผู้บริโภคนั้นมีมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้น เพราะสามารถบริโภคสินค้าที่ผลิตเองไม่ได้นะคะ แล้วก็ทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภคเนี่ย รวมถึงสินค้าที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกต่างๆด้วย เพราะเราเนี่ยไม่สามารถผลิตสินค้าได้ครบทุกชนิดเพื่อตอบสนองความต้องการของเราอยู่แล้วนะคะ 3. ช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเกิดการขยายตัวที่สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งออกสินค้านั่นเอง ขนาดของตลาดนะคะ 1 เลย การคมนาคมและการสื่อสาร ถ้าระบบการติดต่อสื่อสารกันนั้นมีการพัฒนาและการขยายตัวนะคะกว้างขวางเพียงใด ตลาดก็จะมีขนาดที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ 2 ลักษณะของสินค้าในตลาด สินค้าประเภทใดที่มันเน่าเสียนะคะ เน่าเสียง่าย มีน้ำหนักมาก การเคลื่อนย้ายสินค้าทำได้ยาก ตลาดก็จะมีอาณาเขตที่ค่อนข้างแคบนะคะ เพราะถ้ากว้างมากเกินไปหรือไกลมากเกินไปจากจุดที่เป็นตัวผลิตสินค้านั้นๆเนี่ย อาจจะทำให้สินค้าเสียหายเน่าเสียได้เช่นพืชผักหรือผลผลิตทางการเกษตรบางชนิดนะคะ หรือถ้าสินค้ามีน้ำหนักมากการเคลื่อนย้ายอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหรือใช้เงินทุนในการขนส่งที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าสินค้านั้นมีน้ำหนักเบา มีขนาดเล็ก เน่าเสียได้ยาก เคลื่อนย้ายได้ง่าย ตลาดก็จะมีอาณาเขตที่กว้างขวางออกไปนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปคำนึงถึงระยะเวลาในการเก็บสินค้านะคะ ว่าจะเน่าเสียไหม จะอยู่ได้กี่วัน หรือถ้ามันมีน้ำหนักเบา มันก็สามารถขนส่งได้ง่ายนะคะ แล้วก็รวดเร็วสะดวกสบายกว่า มีการขนส่งที่รองรับหลากหลายช่องทางนะคะ 3. นโยบายของรัฐ ประเทศใดที่มีการเปิดประเทศมาก มีการใช้นโยบายการค้าเสรีกับประเทศต่างๆ ก็จะช่วยทำให้ตลาดสินค้าของประเทศนั้นเนี่ยกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงกันข้ามถ้าประเทศใดที่ปิดประเทศ หรือไม่เปิดกว้างการค้าอย่างเสรีมากนักนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคู่ค้านะคะที่เป็นการค้ากับต่างประเทศสักเท่าไหร่นะคะ เช่นในอดีตประเทศญี่ปุ่นเคยปิดประเทศหลังจากสงครามโลกนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยญี่ปุ่นแพ้สงครามก็เลยมีการปิดประเทศ หลังจากปิดประเทศเมื่อเขาเปิดประเทศมาทุกอย่างเขาพร้อม นะคะเขามีความพร้อมในทุกๆด้านเศรษฐกิจสังคมยังคงอยู่ซึ่งวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลาเหมือนที่อื่นๆนะคะ คนกลางในตลาด คนกลางหรือพ่อค้าคนกลางนั่นเองนะคะการซื้อขายสินค้าในตลาดเนี่ยมีทั้งการซื้อขายสินค้าโดยตรงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค นะคะก็คือผู้ผลิตอย่างเช่นนาย A นะคะทำฟาร์มไก่นะคะเก็บไข่ไก่ขายนาย B เป็นผู้บริโภคซื้อจากนาย A โดยตรงอันนี้คือระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคโดยตรงนะคะ กับอีกอันนึงคือการซื้อขายผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งพ่อค้าคนกลางเนี่ยก็จะมีหลายระดับนะคะพ่อค้าคนกลางก็จะ บวกนะคะค่าสินค้า หรือค่าผลผลิตนั้นเพิ่มมากขึ้นเช่นใน A ใน B และใน C ใน A เป็นผู้ผลิตใน B เป็นพ่อค้าคนกลาง นะคะส่วนใน C เป็นผู้บริโภค ใน A ขายสินค้าให้ใน C ใน B นะคะใน A ขายสินค้าให้ใน B ในราคากิโลกรัมละ15 บาท ใน B ซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลางรับมาขายอีกทีนึงเนี่ยก็นำไปขายส่งต่อให้ใน C ในราคา30 บาท อันนี้คือการซื้อขายที่ผ่านพ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางก็จะ บวกเงินเพิ่มไปอีกนะคะเพื่อให้ได้กำไร เพื่อให้เกิดกำไรเกิดขึ้นนะคะกับตัวพ่อค้าคนกลางเอง เขาถึงบอกว่าการซื้อขายใดก็ตามหากผู้ผลิตกับผู้บริโภคซื้อขายกันโดยตรง นะคะผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้ในราคาที่ถูกกว่า แต่ถ้ามีการซื้อขายผ่านพ่อค้าคนกลางเกิดขึ้นเมื่อไหร่ราคาของผลผลิตนั้น นะคะก็อาจจะสูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนเวลาเราซื้อของที่มันขายปลีกกับขายส่ง ขายส่งคือเราซื้อในปริมาณเยอะเราก็ได้ในราคาถูก ขายปลีก คือเราซื้อในปริมาณน้อย นะคะมันก็จะเป็นราคา ปกติ นะที่ขายกันตามท้องตลาดทั่วๆไป นะคะ ขายส่งคือราคาพ่อค้าแม่ค้านั่นเองตัวอย่างอันนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของการปลูกข้าวโพดเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะคะ ก็คือนาย A พ่อค้าคนกลางในท้องที่ ก็คือนาย B นะคะพ่อค้าคนกลางในท้องถิ่นอีก อันนี้สมมุติเป็นนาย C แล้วยังมีพ่อค้าคนกลางในตลาดปลายทางอีก นะคะก็คือนาย D นะคะส่งออกต่างประเทศส่งโรงงานผลิตอาหารสัตว์ นะคะ เนี่ยอันนี้คือพ่อค้าคนกลางในแต่ละ ขนาดเขาถึงบอกในแต่ละระดับเขาถึงบอกว่าพ่อค้าคนกลางเนี่ย มันมีหลายระดับนะคะ ท้องที่ก็คือพื้นที่แถวแถวบ้านเรานี่แหละ ท้องถิ่นก็ไปอีกปลายทางอีกนะคะกว่าจะไปถึงโรงงานได้เนี่ยจะต้องผ่านคนนู้นคนนี้ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างในการขายข้าวโพดนั่นเองเป็นการยกตัวอย่าง ประเภทของตลาดตลาดมีทั้งหมด4ประเภทค่ะ นะคะตลาดมีทั้งหมด4ประเภทประเภทแรกเลยคือการแบ่งตลาดตามชนิดของสินค้า แบ่งยังไงก็คือตลาดอุปโภคบริโภคคือของกินของใช้นะคะตลาดปัจจัยการผลิตก็คือเป็นปัจจัยที่นำมาใช้ในการผลิต และตลาดเงินและตลาดทุนนั่นเองนะคะอันนี้คือแบ่งตามชนิดของสินค้าในตลาด 2. แบ่งตาม การดำเนินการของผู้ขายอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างคือขายส่งกับขายปลีก ขายส่งแล้วก็ส่งให้กับ พ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายต่ออีกทีหนึ่ง แต่ถ้าขายปลีกก็อย่างเช่นขายกับพวกเรานะคะพวกเราซื้อของในเซเว่นบ้าง นะคะร้านหน้าปากซอยบ้างก็แล้วแต่ในโลตัสบิ๊กซีนี่ก็ถือเป็นการขายปลีกถ้าเราจะซื้อในราคาส่งเราก็อาจจะไปที่ ต้นทางของผู้ผลิต หรือถ้าเป็นตามห้างเราก็จะเรียกว่าแมคโคร นะคะแมคโครเนี่ยเป็นห้างขาย ทั้งส่งและปลีกนะคะเราจะเห็นว่ามีทั้งที่แบบเป็นแพ็คเป็นโหลเป็นแบบ เดี่ยวก็มีน้อยนะคะราคาก็จะถูกนะคะอันนี้ แบ่งตามการดำเนินการของผู้ขาย 3 คือการแบ่งตลาดตามกลุ่มของผู้ซื้อเมื่อกี้ตามผู้ขายอันนี้ตามผู้ซื้อนะคะ ก็คือตลาดผู้บริโภคตลาดผู้ผลิต ตลาดผู้ขายต่อตลาดรัฐบาลและตลาดระหว่างประเทศคือแบ่งตามกลุ่มของผู้ซื้อ นะคะ ผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ขายรัฐบาลการตลาดระหว่างประเทศก็คือผู้ซื้อทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายเลย 4 แบ่งตามลักษณะของการแข่งขันในตลาดการแข่งขันจะมี2แบบด้วยกันคือ 1 การแข่งขันสมบูรณ์และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ นะคะตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยให้นักเรียนจำไว้เลย ว่ามันคือตลาดที่เป็นสินค้า การเกษตร เป็นผลผลิตทางการเกษตรซะส่วนใหญ่ นะคะ เช่นข้าวสาลี ข้าวโพดไข่ไก่เนื้อสัตว์ต่างๆหรือ ทองคำ นะคะ ทองคำก็อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยจำไว้ว่าอีกอย่างหนึ่งว่าราคาของสินค้านั้น นะคะ ถูกกำหนดไว้แล้วอย่างชัดเจน ผู้ขายไม่สามารถตั้งราคาสินค้าได้เอง นะคะฉันอยากจะขายเท่านี้ ไม่ได้ต้องขายตามที่ รัฐบาลกำหนดไว้ ผู้ซื้อก็ไม่สามารถต่อรองราคาสินค้านั้นได้ นะคะถือเป็นการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ ผู้ขายไม่สามารถค้ากำไรเกินควรได้ผู้ซื้อเองก็ต่อราคาให้มันถูกกว่าที่ควรจะเป็นไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ ทองคำ น้ำมัน พวกนี้นะคะอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์สินค้านั้นจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเหมือนกันทุกประการ สามารถใช้ของร้านอื่นแทนกันได้ เช่นร้าน A ของหมดเราซื้อของร้าน B ก็ได้ มันจะแข่งขันกันอยู่ที่คุณภาพของผลผลิต นั้นๆนะคะเช่นไร่ A ปลูกข้าวโพดใช้ยาฆ่าแมลงไร่ B ปลูกข้าวโพดไม่ใช้ยาฆ่าแมลง นะคะ เมื่อ ผู้บริโภคซื้อก็มักจะซื้อร้านของ ไร่ B ที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเพราะไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนั่นเองเพราะฉะนั้นการแข่งขันไม่ได้อยู่ที่ราคาสินค้า แต่อยู่ที่คุณภาพของสินค้านั้นๆนะคะ 2 คือตลาดที่มีการแข่งขันอย่างไม่สมบูรณ์หรือตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นั่นเอง ตลาดประเภทนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น3ประเภทย่อยๆ 1 เลย นะคะ 1 เลยก็คือ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดประเภทนี้ให้นักเรียนจำไว้ว่าเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นสบู่ยาสีฟันยาสระผม เสื้อผ้าการแต่งกาย อะไรก็ตาม การกินการอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะคะ ตลาดประเภทที่2ก็คือตลาดผู้ขายน้อยรายชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าผู้ขายมีจำนวนน้อยรายอย่างเช่นน้ำอัดลม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พวกนี้นะคะคืออยู่ในตลาดผู้ขายน้อยรายให้เราจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่ผลิตในปริมาณเยอะ แต่ มีผู้ผลิตน้อย นะคะผลิตเยอะแต่มีผู้ผลิตน้อย น้ำอัดลมเนี่ยผลิตออกมาทีละมากๆใช่ไหมแต่บริษัทที่ผลิตเนี่ยมีน้อยนะคะอย่างนี้เป็นต้น สุดท้ายคือตลาดผูกขาด ตลาดผูกขาดชื่อก็บอกว่าเป็นการผูกขาด นะคะแสดงว่าจะต้องมีผู้ผลิตเพียงรายเดียวเท่านั้น นะคะจะมีผู้ผลิตเพียงรายเดียวเท่านั้นเลยเช่นการไฟฟ้า การประปาการรถไฟแห่งประเทศไทยโรงงานยาสูบ สลากกินแบ่งรัฐบาล เหล่านี้ นะคะ เหล่านี้อะไรก็ตามที่มันมีคนผลิตแค่คนเดียวอ่ะ มีผู้ผลิตแค่รายเดียวเท่านั้น นะคะมีผู้ผลิตแค่รายเดียวเท่านั้น อยู่ในตลาดประเภทผูกขาดเพราะฉะนั้นตลาด การแข่งขันไม่สมบูรณ์มีทั้งหมด3แบบคือ กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้ขายน้อยรายคือผู้ผลิตมีจำนวนน้อยผลิตสินค้าออกมาในปริมาณมาก และสุดท้ายคือผูกขาดมีผู้ผลิตเพียงรายเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือตลาดในระบบเศรษฐกิจ นะคะเมื่อนักเรียนศึกษาคลิปนี้จบแล้วนะคะให้นักเรียนทำใบงานที่ 2.3 นะคะใบงานออนไลน์ที่ 2.3 นะคะเสร็จแล้วก็ ส่ง แบบเดิมเช่นเดิมช่องทางเดิม นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามนะคะอย่าเพิ่งเบื่อครูอย่าเพิ่งเบื่อเสียงครูนะคิดถึงทุกคนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย